โอ้น้ำท่วมตลอดสายคอนฉิมพี่น้องเอ้ย น้ำจังใจลงมาจังใดแล้วเนี่ย ตกมือขึ้นนี่ กับมือว่านย่ามมือแรงนี่ ท่วมเบิดเลยตรงนี้ เบิ่งท่าทางก็สิผุละอีกโดนจักสิเศร้าย่ำใดแล้วจักสิบกย่ำใดแล้ว ตอนนี้จราจรก็ติดขัดอยู่เพราะว่าน้ำค่อนข้างจะเลิก ค่อนโอ้ค่อนข้างจะสูงโอ้เหือผู้ภาคก็ได้ อืมน้ำสูงได้ไหมสิบ่สวยไปเฮ็ดงานสบู่นี่เดี๋ยวนี้รถก็ติดกันอยู่บัดนี้ ตายตายตายเฮ็ดจังไดข่อยสิทันงานข่อย พูดล่ะ แม่นเบิดเด้ผุนเบิ่งดูมันบ่แม่นถ่วมธรรมดาเด้ โอ้ยเสียสิบบาทซะเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อืมว่าสิบ่ให้เสียงยักบาทได้เดี๋ยวนี้มาสายนี่ มันติดอีหยังล่ะข้างหน้าคือบ่ไปพอเอ้ย โอ้ยเนาะตาย น้ำมันสูงนั่นแล้ว อันนี้แม่นสิเลี้ยวกลับหรือสิเลี้ยวไปเนาะนี่ก็เลย เฮ้ยเนาะเฮ้ แม่นอีหยังล่ะพวกเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่พอพวกเจ้า มันติดติดรถเก๋งคันนั้นน่ะ โอ้ย ตายตาย ฮะสิบ่สวยติเนาะบัดนี้ อืมมันสูงไว้หน้ารถเก๋งก็เกือบพูแล้วจูแล้วพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งแล้ว หน้ารถเก๋งอ่ะ อ๋อดับต้นน่ะนะว่าแล้วตัว ไอ้รถเก๋งนี่บ่จำเป็นอย่าผ่านเด้อพี่น้องเอ้ยมอดแล้วพุ่นล่ะ มอดกลางลำแล้ว โอ้ย อืม อันนั้นข่อยคือสิสวยว่ะ ถ้าข่อยบ่ไปตามนี่ เออไปเฮาพ่อใหญ่ ถ้าสิถารถเก๋งว่าได้ดอกรถเฮามันสูงอยู่ มันบ่ถ่วมมักง่ายดอกเนาะ สิมาถารถเก๋งคันนี้ละโอ้ยสวยแท้ข่อยมือนี่ เอาทั้งถือกล่องทั้งสิจับเกียร์รถบัดนี้เอาลงไปเอาซอยกันเฮา ไปคอยไปคอยมา ว่าถ่วมคักอีหลีเนาะเบิ่งเนี่ย จักสิว่าจังไดพูดล่ะ ทั้งสองฝากฟังอ่ะ โอ้ย นี่ละรถเก๋งอย่ามาเลิกเด้อพวกเจ้าน่ะ มีดเลยผลสุพี่ พ่อใหญ่สุพี่ ลาบงัวสีนงัว ออกมาบ่ได้แล้ว อืม เอามอเตอร์ไซค์กับมอดอีกสลันนั่นก็ได้ <laughs> แม่นพ่อเอ้ยเจ้าล้างรถหรือจังใด <laughs> หรือน้ำมันเจ้าเบิดมาเบิดอย่างตอนนี้ <laughs> มองจราจรติดขัดเนี่ย <laughs> โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยล่ะอบตคอนฉิมพี่น้องเอ้ย มันเป็นไปกันเบิดได้พุ่นล่ะโอ้ย ได้ล้างรถดีเด้อบัดนี้เอาข่อยสตาร์ทรถเหยียบคันเร่งข่อยแห้งๆจักบาทก่อนข่อยสิล้างท้องเครื่องรถใต้ท้องเครื่องรถจักบาทก่อน อย่ามาไกลข่อยเด้อรถมอไซค์ <laughs> ไปล้างจวดจวดเจ้าบาทก่อน เออเนี่ยหาที่ไหนได้เนาะช่วงหน้าฝนนี่เขาต้องล้างรถเขาไว้ตัวใต้เครื่องอะ ท้องรถเดี๋ยวบ่ได้ล้างจักเชีย ส่วนสิได้มีโอกาสน้ำมาขังให้ล้างรถแบบนี้นะโอ้ถือว่าดีเลยเนาะพี่น้อง นี่ล่ะบรรยากาศตอนเช้าเช้าเฮ็ดงาน กับหนทางที่ว่ายากจะแสน จะลำบากในการ เดินสาย โอ้ยเอาสนะพี่น้องเอาขึ้นเกียร์รถจะบาทก่อนซ้ำนี่ละ บ่มีมือขึ้นเกียร์รถเหรอ มันสิสวยเติมอ่ะกูล่ะเห็นบ่ ฟังทั้งพุ่นกับแมนเบิร์ดพุ่นล่ะ อ่ะแค่นี้ละค่ะบัดเนี่ย สวยแล้ว